สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพบกับรายการสามัคคีประชาชนประจำวันพุธนะครับซึ่งรายการนี้ก็ส่งเสริมการพิทักษ์รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งทุกวันพุธเราก็จะคุยกันในมิติด้านสังคมนะครับซึ่งการปฏิรูปสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งเชื่อมโยงไปถึงวัฒนธรรมทางสังคมที่มีการศิลปะการแสดงมากมายซึ่ง ผู้ที่จะเข้าถึงศิลปะเหล่านี้จำเป็นต้องมีจิตใจที่ละเอียดอ่อนนะครับ วันนี้การพูดคุยเราจึงได้เชิญบุคคลท่านหนึ่งที่ท่านผู้ชมอาจจะเฝ้าติดตามมานะครับ ระยะหลังท่านไปเป็น นักการเมืองมาระยะหนึ่งและเวลาเดียวกันก็ ยังเป็นนักแสดงในหัวใจของท่านผู้ชมนะครับคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นนักวิชาการด้านนโยบายสาธารณะซึ่ง ก็ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสังคม ได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะสังคมที่กำลังพูดถึงการปกครองทั้งส่วนกลางทั้งส่วนภูมิภาคและเวลาเดียวกัน การปกครองส่วนท้องถิ่นก็กำลังเป็นประเด็นที่มีการพูดคุยกัน วันนี้ก็เป็นประเด็นที่หลายคนอาจจะเฝ้าติดตามนะครับท่านดรรัตนพรธรรมโกศลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่กรุงค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับท่านดร
คือถ้าไปเรื่องของศิลปิน ซึ่งวันนี้ ศิลปินเป็นอาวุธทางวัฒนธรรมที่หลายประเทศใช้ในการปฏิรูป
ครับ
เราเริ่มตั้งแต่ทางเกาหลีที่มาประเทศไทย สมัยก่อนหน้านั้นก็มาดูการแสดงมาดูการพัฒนา วันนี้แดจังกึมเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยกลายเป็นคนไทยไปหลง วัฒนธรรมเกาหลี
ครับ
ในฐานะที่ทาง คุณกรุงศรีวิไลเองเนี่ยก็เป็นนักแสดงซึ่งอยู่ในขวัญใจเป็นขวัญใจของประชาชนเนี่ยมองวิกฤตการณ์นี้ยังไงครับ
อาจารย์ครับ ท่านดรฮะ
ครับ
พี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ขณะนี้ทั่วโลกนะครับ
ครับ
ผมกราบเรียนตรงๆเลยครับว่าผมไม่เห็นด้วยกับวิธีทางนี้
ครับ
คือทางที่ว่าวัยรุ่น ไปติดใจวัยรุ่น
ครับ
ต่างชาติ ไม่เป็นขาล็อกขาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับผมไม่ได้อิจฉา
ครับ
แต่ผมบอกตรงๆว่า ประเทศเรานี่ไม่เคยน้อยหน้าใครอยู่แล้วเรื่องการแสดงผมกราบเรียนอาจารย์กับท่านดร
ครับ
ผมนี่เป็นคนแรกของเอเชียของประเทศไทยที่ได้รับรางวัล
ครับ
Film Festival of Asia ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่หนึ่งเก้าเจ็ดสี่
ครับ ครับ
จากภาพยนตร์เรื่องทอง ซึ่งเป็นฝีมือการกำกับการแสดงการสร้างของคนไทย ซึ่งประกวดที่กรุงไทเปประเทศไต้หวัน
ครับ
เขาผมนี่ได้ Outstanding Actor of Award
ครับ
เป็นคนแรกแข่งกับชอบาเดอร์ ซึ่งยกขบวนไป สามสี่ร้อย คน ชอบาโดก็คือพวกฟันกันเหาะเหินเดินกับพัน
ครับ วิทยายุทธวิทยายุทธทางจีนครับ
วิทยายุทธ มีหวังอยู่เจ้าพ่อ
เด
ตาบอด
เดชไอ้ด้วน
เด็ดไอ้ด้วน
<laughs> ครับ
นะครับเฉินกวนไท่พระเอกที่หล่อที่สุด
ครับ
ทั่วเอเชียไปรวมที่กรุงไทเปประเทศไต้หวันหมดเลย
ครับ
นะครับผมก็ หนังไทยผมไปกันสามสิบกว่าคนก็มีคุณฉลองมีพระทาวดีมีอรัญญาไป
ครับ
คุณอรัญญาผู้นี้ไป แต่ประกาศแล้ว ผู้ที่ประกาศก็คือหลินปอ
ครับ
อาจารย์นึกภาพออกนะดังมากเป็นนางเอกดังของฮ่องกง
<chuckles> ครับ ยังยังตามทันอยู่ฮะ <chuckles> ครับ
ครับผม ประกาศว่า Outstanding Actor of this year Mister กรุงสุไล from Thailand
อืม
ผมก็งงๆ
รู้สึกยังไงครับรู้สึกไงครับ
ผมก็ยังไม่เชื่อหูเพราะคนทั้งฮอหลายพัน
ครับ
ผมก็ดาราทุกประเทศในเอเชียมา
ครับ
ผมก็ประกาศสองหน ผมก็เออใช่เราเฮ้ยนักข่าววิ่งตามมา from Thailand อย่างเงี้ยก็วิ่งมาที่ป้ายประเทศไทย
ครับอืม ครับ
ผมก็ลุกขึ้นแต่งตัวเดินลงไป คนก็วิ่งตามไปผมก็ขึ้นเวทีก็ เดินก็กลับมา
ความรู้ ความรู้สึกครับ ความรู้สึก
มันก็ตัวลอยฮะอาจารย์ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยผมกราบเรียนอาจารย์ตรงๆท่านดรตรงๆว่า
<chuckles> ครับ ครับ
เมื่อก่อนนี้เริ่มให้ท่านนิดหนึ่ง
ครับ
ดาราที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ดาราไทยทุกคนนักแสดงทุกคน ต้องยอมรับและต้องเทิดทูนก็คือพระสุรัสวดี
ครับ
ซึ่งเป็นรางวัลที่พระราชทานมาจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่มีรางวัล สุพรรณหงส์ทองคำไม่มีเมขลาไม่มีมวลชนโน้นมวลชนนี้ไม่มีนะเมื่อก่อนนี้ใครจะได้ตุ๊กตาทองผมได้ตุ๊กตาทองจากภาพยนตร์เรื่องชู
อืม ครับ
ซึ่งขณะนั้นมีนักแสดงอยู่สามคนมีผมวันดีศรีตังมาโนทเทพแค่สามคน
ครับ
ของอาจารย์เปียกโปสเตอร์
ครับ
แค่นั้นไม่แล้วต้องเข้าไปรับกราบ ใต้เบื้องพระยุคลบาทจากพระหัตถ์พระองค์รับจากพระหัตถ์ในพระราชวัง
ครับ
ไม่ใช่มาจ่ายกันอยู่ตามห้องอาหารเดี๋ยวนี้ครับ
อันนั้นคือคุณค่าในในจิตใจของนักแสดงจริง
ไม่ใช่ที่จะมารับกันอยู่ตามห้องอาหารตามฮอต่างๆแบบนี้ไม่ใช่ครับ
ๆ ครับ
เมื่อก่อนรับตุ๊กตาทองวันไหนเนี่ยงานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชสถาบันนะพระบรมวงศานุวงศ์ทุกองค์เสด็จเนี่ย ชาวบ้านจะช่องต้องปิดทีวีคอยดู
ครับ ครับอืม
ถ่ายทอดมันยิ่งใหญ่มากไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ครับสมมุติว่าท่านอาจารย์
ครับ <chuckles>
แต่แล้วท่านเป็นเจ้าของ
ครับ
สถาบันนี้หนังสือพิมพ์นี้
ครับ
จัดเลยหนังสือพิมพ์ศรีวิไลนิว
อืม
จารย์จัดเลย
อืม
โหวตเองนักข่าวมาไปเอาดารามายัดเยียดกันไปถ้วยกาแฟทองคำ
<chuckles>
ถ้วยมันก็เลยไม่ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์
ครับ อืม
ความเสื่อมมันก็จะมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เวลานี้ผมร้องเพลงไม่ดี
ครับ
แต่อยู่ค่ายมีสตังค์อยู่ค่ายกับท่านด็อกเตอร์รัตนาพร
<laughs> ครับ
อาจารย์บอกพี่กรุงเดี๋ยวเอ๊ะปีนี้ต้องให้เด็กกูผมได้ดิฉันได้นะ ผมร้องเพลงไม่เป็นสับปะรด แต่ค่ายอาจารย์อยู่หลายๆค่ายแพ้
ครับ เป็น
เขาวัดกันตรงนี้
จะบอกขวัญใจมหาชน
ขวัญใจมหาชนพร้อมด้วยรางวัลเงิน
<laughs> ครับ
ตอนนี้อาจารย์ยัดไปแล้วใต้โต๊ะสองสามพันไอ้สองสามแสนสี่ห้าแสนสมัยก่อน
อืม อืม ครับครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเดี๋ยวนี้ก็ยังมีใครกล้าปฏิเสธไปว่านักแสดงคนไหนนักร้องคนไหนที่ว่าได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ครับ
เมื่อก่อนนี้กระทรวงดาราพระเอกคนไหนนางเอกคนไหนจะได้รางวัลนี่กระทรวงวัฒนธรรม
ต้องกลั่นกรอง
กรมศาสนา
อืม อืม
กระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
และอาจารย์เนี่ยอะไรรวมอะ ภาษาไทยถูกต้องไหม
ครับ
ศาสนาวัฒนธรรมกรุงศรีวิไลเล่นเรื่องเสือเพ่น
ครับ
ปั้มอรัญญานามวงนางเอกมากไปทั้งๆที่บทเนี่ยคะแนนผมนำ
<chuckles>
การตรวจ
มานำริ้วนะ
ครับ
อืม
<chuckles>
แต่บอกว่ามีบทอะไร
ปล้ำ อ่า ข่ม อ่า ข่มขืนใจอ่า
กระทบ
นุ่งกันนุ่งกันอะไรผ้าไอ้
แต่งแต่งกายไม่
อา
ผ้าขนขนหนู
เรียบร้อยเออ
ครับ
โชว์กล้ามกอดนางเอกรัดฟัดเหวี่ยงบนเตียงมากไป
อืม
ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่เสียใจ
ครับ
แต่ผมก็ได้รางวัลที่คนโหวตไปที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐปีหนึ่งเก้านี่มากที่สุดในประเทศไทย
ครับ ครับ
ว่ากรุงศรีวิไลต้องได้
ครับ
เสร็จแล้วพอผมได้เรื่องชู้มาเหตุการณ์ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาในวงการบันเทิงไทยเนี่ย
ครับ
ก็เปลี่ยนยุคสมัยมา
ครับ
เปลี่ยนยุคสมัยมาเป็นหนังรักหนังอะไรอย่างนี้จนมาถึงปัจจุบัน
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ย ชื่อหนังเนี่ยอาจารย์สมัยผมเล่นหนังเนี่ยนะเห็นผมอย่างนี้นะ
ครับ
ผมกราบเรียนอาจารย์เลยครับกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศผมไม่เคยพูดจาหยาบในหนังสักคำเดียว
อืม
ไอ้
ไอ้นั่น ไอ้นี่ อา ครับ
ไม่มีครับ
ครับ
อีตีผู้หญิงโทษอาจารย์ตีแปะหนึ่งผมยังไม่เคย แล้วก็อาจารย์บอกผู้กำกับอาจารย์บอกให้กรุง คุณคุณเอส
อืม
เดี๋ยวคุณเป็นเจ้าของโรงงานยาเสพติดนะ
ครับ
ผมบอกอาจารย์นะด้วยความเคารพอาจารย์จะให้ผมเท่าไหร่ผมก็ไม่เอาจริง ทุกวันนี้ถ้าผมรับเล่นอย่างนี้อาจารย์ป่านนี้ผมไม่ได้มานั่งนี่หรอก
อัน อันนี้คือคุณค่า
คือคือคือความจิตใต้สำนึกของผม
ครับ
คือผมอยู่วัดมาตั้งแต่ห้าขวบไง
ครับ
ห้าขวบปหนึ่งปสองจนถึงมัธยมปลายมาจบจบมั่งไม่จบมั่งผมก็มาจบกศน
ครับ
ก็ไปเรียนปริญญาตรีจนจบ
ครับ
นี่คือคนใฝ่ใฝ่หาความรู้ใส่ตัวแก่แล้วก็ยัง
ครับอืม ครับ
ทะเยอทะยาน
ครับ
และการที่เรียนสมัยนี้ไปอยู่ๆได้ด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่มีคนมาติดต่อผม
ครับ
ท่านเอาด็อกเตอร์ไหม
อืม
แสนหนึ่งเอามาเลยเดี๋ยวจัดให้ ผมบอกโอ้โหผมอายใจผมเองมากเลย
ครับ
ผมเป็นลูกชาวนาเป็นเด็กวัดที่มีศักดิ์ศรีดีกว่า
อืม
ผมเดินไปไหนก็ผมหนึ่งอย่างน้อย
ครับ
ผมไม่โกงกินบ้านเมืองแล้วแล้วผมไม่โกงใจผมเองอะ
อืม
ผมผมอยากได้คนอย่างนี้มาประหารบริประเทศเนี่ย
ครับ
อยากได้อย่างนี้คนเกลียดผมหาว่าผม อะไรนะไม่ไม่เข้าเมืองตาหลิวไม่หลิวตาตาม
ครับ
เอ๊ะผมไปประชุมพรรคก็ว่าผม เขาท่านนายใหญ่ผมสั่งมาบอกว่าเป็นสสต้องไปประชุมพรรค
ครับ
ถ้าไอ้สภาถ้าไม่ไปประชุมสภาอย่าไป
ครับ
ผมไปคนเดียวอาจารย์ผมผิด
<laughs> มติพรรคบอกไม่ไปใช่ไหมครับ? <chuckles>
อาจารย์ไม่ไปแล้วคุณมาเป็นทำไมกันนะ
<chuckles> เนี่ยครับ
ทุกวันนี้คุณมาเป็นทำไมกันมาเป็นทำไม
ครับ
แล้ว เกี่ยวเรื่องมาถึงนักแสดง
ครับ
นักแสดงก็คือทุกวันนี้ผมก็หากินทางละครเนี่ยนะฮะ
ครับ
หนังนี่เนี่ย แต่ว่าผมก็ไม่เห็นว่าภาพยนตร์เกาหลีเนี่ยผมชอบเขาอย่างหนึ่ง
ครับ
ชอบอย่างหนึ่งก็คือ อาจารย์ด็อกเตอร์จะโกรธใคร จะโกรธ พี่ชายคนนี้เป็นคนเลวอาจารย์ก็ไม่มีโวยวาย
อืม ครับ
ไม่มี
เกรี้ยวกราดอ่าฮะครับ
ดังลั่นทีวีเกรี้ยวกราด
อืมเกรี้ยวกราด
รวมแล้วเกี่ยวกับอาจารย์ เห็นพี่ชายคนนี้ชั่วผมไปฆ่าคนมาอะไรอาจารย์ก็พูดแบบใช้ดวงตากับสีหน้าน้ำเสียง
อืมการแสดงจริงๆอืม
ไม่มีบอกผลักอกเฮ้ยชกเปี้ยง น้อยไม่มีผมชอบตรงนี้เขาเฮ้ย
อืม
วัฒนธรรมเกาหลีเป็นยังไง
ครับ
ไม่ใช่ดีดีกว่าคนไทยเลย
ครับ
แต่การศึกษานี่ไง การศึกษาเนี่ยผมบอกให้เลยนะญี่ปุ่นเนี่ย ผมว่าล้ำหน้ากว่าเพื่อนนะ
ครับ
ญี่ปุ่นเนี่ย เด็กอายุเจ็ดแปดขวบเตะฟุตบอลโดนหลังผมไปถ่ายหนังเรื่องซากุระเดือดที่ภูเขาฟูจิ
อืม ครับอืม
เด็กซ้อมฟุตบอลเตะกันปงปังตอนเช้าตู่
ครับ
ฟุตบอลกระเด็นมาโดนไหล่ อาจารย์เชื่อไหมครับท่านดอกเตอรเด็กเจ็ดแปดคนสิบคนนั้นมายืนเข้าแถว
อืม
ทำไงไหมฮะโค้ง
ครับ
โค้งคล้ายๆว่ารู้สึกโอ้ I'm so sad so so sorry ทุกอย่าง
อืม เสียใจมากขอโทษอืม
จนเราจะสงสารบอกว่าเดี๋ยวมาซิ ว่าไป แล้วก็ไปทานข้าวฟาสต์ฟู้ด
ครับ
ปุ๊บ กินทานต่างคนต่างเร่ง ฝรั่งคนหนึ่งทานเสร็จปั๊บนั่งโต๊ะยาวกลางผมก็นั่ง เดินออกไปเลย เด็กญี่ปุ่นเนี่ยตัวเล็กขนาดนี้ประมาณนี้สิบขวบวิ่งไปสะกิดฝรั่งให้มายกไอ้นี่ไปใส่ขยะ ผมเป็นผมฝรั่งนะผมตาย <laughs> ไม่รู้จะเอาหน้าไว้ไหน
ครับ
ตอนนี้บ้านเราเนี่ยอาจารย์นะผมบอกตรงเลยนะ ผมตายไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่าไม่รู้จะแก้ได้เปล่านะ มันฝังลึกเสียแล้วครับ
ครับ
หนึ่งการจราจรนี่แย่มาก
ครับ
กฎหมายบ้านเรานี่หย่อนยานมาก ผมเคยพูดในในในสภานะอาจารย์
ครับ
ระหว่างที่ท่านสมัครสุนทรเวชท่าน เป็นปูชนียบุคคลต้องยอมรับว่าท่านเนี่ยตรง
ครับ
ตรงแน่นอน
ครับ
นัก การเมืองหัดต้องอย่างนี้ไม่มีเข้าข้างอาจารย์
ครับ
อยู่ข้างท่าน
เออ
ด็อกเตอร์ไม่ใช่ข้างด่าผมสองคนไม่ใช่ข้างท่านรังเกียจไม่ใช่
ครับ
ต้องอย่างนี้ฮะคงต้องให้พระเจ้าจุตินักการเมืองที่มีจิตใจใสสะอาดอย่างท่านสมัครมาเกิด
อืม
จริงๆพูดจาไม่เพราะแบบผมเออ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 คุณพูดไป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 
อืม แต่การปฏิบัติส่วนตัวนี่ถือว่าตรงไปตรงมา
อาจารย์สุดยอด
ครับ
ไม่มีเลยครับแล้วผมกล้าบอกอาจารย์ด้วยเลยว่าทุกคนที่เข้ามาในสภาเนี่ยไม่ได้คิดถึงหัวประชาชนนะครับ
อืม อืม
เชื่อได้
อืม
เอาเถอะ
ครับ
แม้กระทั่งตัวผม
ในช่วงแรกหรือเปล่าครับหรือว่า
ช่วงไหนก็เหมือนกันหมดอาจารย์
ครับ
เพราะว่าผมมีลูกพี่ใหญ่อะ
อ๋อมีคนคอยคอยเอ่อวางแผนอยู่ครับ
อ๋อแล้วจะให้ผมทำยังไงอะผมแล้วผมเป็นคนตัวของตัวเองมาตลอด
ครับ ครับ
เวลามีรับประทานหาได้ก็ด้วยการแสดงด้วยการร้องเพลงเต้นรำทำเพลงของผมมาตลอด
ครับ
ด้วยความใช้น้ำพักน้ำแรงตลอดคนอย่างผมไม่เคยที่ไม่ออกแรงได้ได้สตังค์ไม่เคยเลย
ครับ
ใช้สมองใช้กำลังกายสู้อดหลับนอนสองวันสามคืนแขนขาดถ่ายหนังถ่ายละครเนี่ยแขนข้างซ้าย ขาดเลย
อืม
ผมก็เนี่ยได้เงินมา
ครับ
ได้สตังค์มาเลี้ยงชีพมาตลอดทุกวันนี้ก็เคยสอนลูกว่าลูกไม่ต้องไปกลัวใครเขาจะเป็นลูกรัฐมนตรีลูกนายตำรวจใหญ่ทหารใหญ่ลูกไม่ต้องกลัวลูกจะจนยังไงก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัวใครเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเงินที่ลูกได้ไปโรงเรียนทุกวันนี้ คือเงินจากน้ำพักน้ำแรงของพ่อที่เหนื่อยมาจริงๆไม่ได้ไปเอาของใครมา
ครับ
ไม่ได้ไปเบียดบัง ไปเก็บใบสั่งมาแล้วยัดให้นายใหญ่นายใหญ่ไปจ่ายลูกไม่ใช่ ผมไม่มีอย่างนั้นแน่นอน
แสดงแสดงว่าตรงนี้มันเป็นผลจากการที่ได้ได้อยู่วัดด้วยไหมครับว่าปลูกฝังว่าการทำสิ่งที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ยั่งยืน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถ้าวัดเนี่ยอาจารย์ขอบคุณมากที่ถามคำถามนี้วัดนี่อบรมบ่มนิสัยผมมาให้เป็นอย่างนี้จริงๆ
ครับ
ให้รู้สึกให้รู้จักกตัญญูรู้คุณคนรู้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่เลี้ยงดูมา
ครับ
ผู้นั้นเจริญแน่นอนแล้วผมปฏิบัตินี้มาตลอด
ครับ
ตอนนี้อาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษผม เอ บี คำแรกเนี่ยนะตอนนี้ท่านจะเก้าสิบแล้วนะขาดอีกไม่กี่วันเนี่ย
ครับ
จะเก้าสิบก็ยังไปวันครู
ครับ
ไปอยู่ ไอ ซี ยู ผมก็ไปข้างนอก ก็ก็อย่างนี้อาจารย์คือคือไม่รู้จะทำยังไงครับ ผมก็เป็นเป็นเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านคือ หนึ่งจิตใจผมจะต้องไม่อิจฉาริษยาคน
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้ผมผมอยู่รอด แล้วก็
จริงๆแล้วศาสนาก็สอนให้ให้เคารพต่อ ผู้มีพระคุณและเวลาเดียวกันก็ต้องรักชาติยึดมั่นต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
โอ้โห ผมบอกทุกอย่างแล้วผมมีเพื่อนหลายคนที่พูดจาไม่ดี
ครับ
อย่าไปไม่ต้องสาธยายว่าพูดไง
ครับ
พูดจาไม่ดีเนี่ยผมเคยไล่ลงจากรถ
อืม
ไล่ลงจากรถบอกเฮ้ยเราอย่าไปเราเป็นเพื่อนกันแต่อย่าไปด้วยกันเลย
อืม
เพราะว่ามันมันฟังไม่ได้ ผมกราบเทิดทูนมาตลอด ผมไปที่ไหนกองถ่ายในป่าในชายชายชายเมืองทางไหนก็แล้วแต่เห็นขยะอยู่เห็นปฏิทินเก่าๆมีรูปองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระราชินีตกอยู่ผมเก็บ ผมเก็บใส่ท้ายรถ
ครับ
ก็ก็ทำอย่างนี้มาตลอดก็ผมไม่เห็นจะตกต่ำไปตรงไหนไม่เห็นจะมีอะไร
ครับ
ผมก็ยึดมั่นของผมสถาบันอย่างเดียวใครจะว่ายังไงกันแม่แต่นี่ว่า ความคิดคนเนี่ยมันเปลี่ยนได้
ครับ
มันเปลี่ยนได้ก็คือ การอะไรนะ